สวัสดีค่ะเพื่อนๆเฮากลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะกับช่องหวยลาวเลขเด็ดพารวยจ้ะกับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่และก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำค่ะแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหวยลาวเลขเด็ดพารวยนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเป็นกำลังใจให้ทางช่องแล้วก็แอดนำเนาะจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิงเอาฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดกสิภาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางฮานอยค่ะสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่สี่เนาะค่ะเฮากลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาลื่นรุดจ้ะ อ่าสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแอดก็ได้มาจากสูตรการคำนวณค่ะเพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า อ่าสรุปผลรอบแรกค่ะพี่น้องสำหรับรอบแรกค่ะ แอดลืมบอกไปว่าแนวทางที่แอดให้ไปเนาะค่ะเนาะสายวิ่งรูดแอดให้ไปที่เด่นแปดรองเก้าค่ะเด่นแปดรองเก้าแอดฟันที่แปดค่ะ รอบเฉพาะกิจพี่น้องจ๋าแปดสองสอง แปดสองสองนี่แอดหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแปดมาในหลักลอยค่ะหลักหน่วยหลักสิบบ่มาเนาะค่ะ เฉพาะกิจล่างเจ็ดเก้าค่ะแอดได้เก้าเจ็ดพี่น้องจ๋าแอดได้เก้าเจ็ดสายวิ่งรูดมาเนาะพี่น้องจ๋าสายเจาะมาค่ะมาเป็นตัวเจาะตัวเน้นพร้อมพี่น้อง อ่ารอบต่อไปค่ะรอบพิเศษศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ดแอดมาตรงๆมาตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีเนาะพี่น้องเนาะได้เฮกันไปจ้า พิเศษล่างห้าแปดแอดได้ห้าแปดมาตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีเนาะพี่น้องจ๋าเนาะได้เฮกันไปค่ะสำหรับรอบพิเศษมาบนล่างเลย <coughs> เอารอบปกติค่ะสามสี่ห้ากับสามสามนี่หลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ รอบสุดท้าย วี ไอ พี สี่หนึ่งสี่ แอดก็หลุดไปเช่นกันค่ะแปดหนึ่งพี่น้องจ๋าแปดหนึ่งมาตรงๆเนาะได้เฮกันไป สามรอบสามน้อยเนาะพี่น้องจ๋าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าแปดแล้วก็แปดหนึ่งค่ะแอดมินก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะกับแอดสายเนาะจ้ะเนาะได้เฮกันไปค่ะกะเดี๋ยวตามต่อค่ะตามต่อแอดขออนุญาตไปแบบรวดเร็วเนาะพี่น้องจ๋า ตามต่อค่ะกับแนวทางลาวฮานอยค่ะสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ ห้าค่ะ สำหรับวันที่ห้าค่ะสายวิ่งรูดเนาะพี่น้องจ๋าแอดกะคำนวณออกมาแล้วได้ที่เด่นห้ารองหกค่ะเด่นห้ารองหกแอดฟันที่ห้า แอดฟันที่ห้าเพราะฉะนั้นแอดรูดหาให้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะแอดจะรูดหาให้ อ่า เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า อ่า เด่น ห้ารองหกค่ะ แอดฟันที่ห้า อย่าลืมไปกลับพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันค่ะ อย่าลืมว่าหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่าเฮามาเบิงสายเจาะพี่น้องจ๋ามาเบิงเนาะว่าแอดให้เน้นคู่ใดแน่ค่ะ ก่อนอื่นแอดขออนุญาตทวนอีกรอบสำหรับสูตรเม็ดเดียวแอดให้เน้นที่สายวิ่งรูดพี่น้องจ๋าตัวเลขที่แอดให้เนาะเด่นห้ารองหกแอดฟันที่ห้าค่ะ สำหรับสายเจาะค่ะแอดให้เน้นที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันระวังหกเก้า หลักหกพี่น้องจ๋าหลักหกแอดก็ให้เน้นที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด แล้วก็หกเก้า อ่าหลัก เก้าค่ะหลักเก้าแอดก็ให้เน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านมักทั้งหกมักทั้งเก้าจับทั้งสองได้เลยค่ะ ก่อนออกไปเนาะค่ะเนาะแอดก็ขอกำลังแรงใจนำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ